ปวดฟันมากครับ ลุงหงอก เฮ็ดจังไหนมันจึงจะหายปวด โอ้ ปวดฟัน ฟันกับเหงือก ฟันกับลิ้น อ๋อมันต้องใช้ อากาศ อากาศที่เป็นของเหลว อมเข้าไปบ้วนบ้วนกุ๊ดทิ้งเข้าไป กุ๊ดกุ๊ดกุ๊ด พี่ทิ้งทิ้งไป ว่าแล้วก็ ดื่มตึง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 สองสามกึก ทำตามคำบอกครับ เมื่อถามมาแล้ว ลุงแนะนำ step by step ต้องทำนะครับ โอเค ดื่มน้ำยังใส่เข้าไปปึ๊กๆเลยต้องหาให้ได้นะครับ อยู่ใกล้ลุงเตรียมน้ำมาเลยครับผมจะถามลุงต้องเอาน้ำไว้ใกล้ตัวเลยมันจะได้ทันที ว่าแล้วก็สวนใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆครับนี่นี่นี่ฟังเสียงลุงไปด้วยแล้วก็มือก็อย่านิ่งเฉยๆย้ำฟังเสียงลุงไปด้วย <laughs> กดเข้าไป มันจะเบาเลยฮะฟันฟันปวดปวดฟัน ไม่งั้นก็ใช้เล็บถ้ามันยังหลงเหลืออยู่ ที่มันเหงือกนี่แหละครับเล็บแถวๆนี้ครับบนก็ได้บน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 อ่ะล่างล่างล่างอ่ะเห็นไหมเห็นไหม เล็บ หน้าแล้วก็ตัวนี้ตัวกดเนี่ยอยู่ระหว่างแก้มกับหูนี่เห็นไหมเห็นไหม ใส่เข้าไปแต่สองข้าง โยกขาอันกายอ้าซ้ายขวาปึกปักปักแล้วก็กดหน้าผาก ขมับรวบไปเลยนะฮะ ที่สำคัญที่สุด สูดให้เข้าไปลึกๆแล้วกลั้นนานๆฟังเสียงให้ดีให้เสียงลุงเข้ารูเข้ารูเข้ารูหูสองข้างให้ได้ครับ ถามว่าเป็นจังไดคุณน็อต คลายหมดหรือยังครับคลายน็อตคลายน็อตคลายสกรูคลายน็อต หวังว่าไอ้ที่ปวดแสนปวดเฮ้ย เฮ้ย มันคนละ way เลยมันคนละ feeling เลย แมนบอถ้าใช่พิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะจ๊ะจบข่าวครับผม